ข้อที่ 4 เราก็ทำลักษณะอันเดียวกันเลยค่ะทุกคน นะก็นี่ไปดูก่อนว่ามีเส้นตรง PQ ตรงไหนนี่คือ PQ และนี่คือ RS นะคะขนานกันแล้วและมีเส้นตัดมาแบ่งมาตัดมันนะคะก็จะเกิดมุมภายในทั้งสองมุมก็คือมุมนี้นะคะและก็มุมนี้ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเนาะเราก็พิจารณาทั้งสองมุมนี้เลยก็ได้เป็น 3x บวกกับ 39 นะคะทั้งหมดหารด้วย 2นี่ก็มารวมเลยก็ใช้เหมือนวิธีการแก้สมการเลยค่ะข้อนี้ รวมกันเท่ากับ180องศาค่ะก็อันดับแรกนะคะเราสามารถย้ายตัวเลขไปฝั่งนี้ได้เลยก็จะได้เป็นตรงนี้คือ 3x บวกกับ 39 นะคะ ทั้งหมดหาร 2 ตรงนี้เนาะ แล้วก็เท่ากับ180นะคะครูขอใช้สูตรลัดเลยนะคะบวกย้ายมาก็เป็นลบนะคะก็เป็นลบ48แบบนี้ ก็จะได้เป็น 3x บวกกับ 39 ลบกันนะคะก็จะเท่ากับ180ลบกับ48ก็ได้เป็น32นะคะใช่ไหม132ทีนี้เราจะแก้สมการตรงนี้ต่อนะคะเราจะทำยังไงเอ่ยครูขอ เอาตรงนี้ไปหน้าถัดไปนะคะโอเคครูต้องการหาตัว x ตรงนี้นะคะแปลว่าครูต้องกำจัดตัวเลขมีตั้งหลายตัวเนี่ยมีตั้ง3บวก39กับ2ก่อนนะคะถ้าครูต้องการกำจัดแปลว่าครูต้องกำจัดตัวที่มันไกล x ก่อนครูจะไปกำจัด2 2มันหารอยู่นะคะทุกคนแปลว่าครูต้อง ถ้าใช้หลักการคูณเลยเราต้องคูณ2เข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะก็จะได้เป็น2นะคะคูณกับ 3x นะคะบวก39ทั้งหมดนะคะหาร2ฝั่งซ้ายคูณด้วย2นะคะฝั่งขวาก็ต้องคูณด้วย2เช่นกันค่ะ นี่ ตรงนี้ตัดกันได้แล้วนะคะนี่2กับ2ตัดกันได้เลยมันก็จะเหลือเป็น 3x บวกกับ39เท่ากับตรงนี้คูณกันก็ได้เป็น264นะคะครูต้องการหา x ตัวนี้อีกแปลว่าครูต้องกำจัดไปอีกนี่มีตัวไหนอีกนะคะ นี่มีตัวเลข3และเลข39กำจัดตัวที่ไกลก่อนนะคะนั่นก็คือบวก39แปลว่าถ้าต้องกำจัดมันบวกคู่กับอะไรคะกับลบฝั่งซ้ายก็ลบ39ฝั่งขวาก็ลบ39นะคะดังนั้นตรงนี้ก็เลยเหลือแต่ 3x เนาะเพราะ39ลบ39เป็น0ก็เหลือเป็น 3x เท่ากับ264ลบ39หรือคิดวิธีลัดเลยก็ได้ค่ะนี่จากบวกย้ายไปก็เป็นลบนะคะแบบนี้ก็ได้ 3x เท่ากับ264ลบ39อ่ะก็ตั้งลบดูนะคะทด 264 ลบกับ 39 ค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ลบไม่ได้ยืมมา อันนี้เหลือ 5 อันนี้เป็น 14 ค่ะ 14 ลบ 9 ก็เป็น 5 5 ลบ 3 เหลือ 2 2 ไม่มีตัวลบลงมาเลยค่ะ ก็จะเป็น 2 2 5 ต้องการหา x ตรงนี้อีกนะคะ แปลว่าครูต้องหาร 3 ทั้ง 2 ข้างของสมการค่ะ ก็จะได้เป็น x 3x หาร 3 ก็เหลือ x เนาะ ทางนี้ก็ได้เป็น 225 หารด้วย 3 ค่ะ ตัดทอนดูซิคะทีนี้ตัดทอนดูนะ ก็ดู 3 1 เป็น 3 ค่ะ 3 6 18 3 7 21 ทด 1 เป็น 22 3 เท่าไหร่เป็น 15 ค่ะ 3 5 ค่ะ เป็น 15 ดังนั้น x ก็เลยเท่ากับ 75 นะคะทุกคน ตอบแล้วนะคะ ข้อนี้ x เท่ากับ 75 นั่นเองสำหรับข้อที่ 4 เนาะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่ 5 ได้เลย ข้อที่ 5 เส้นตรง PQ นะคะ นี่คือ P ข้อที่ 5 นะคะ เส้นตรง PQ ขนานกับเส้นตรง RS และก็มีเส้นตัดนะคะ เส้นหนึ่งตัดเส้นตรงที่มันขนานกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเกิดมุมภายในนะคะ ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดตามบทนิยามนะคะ มันรวมกันจะได้เป็นเท่าไหร่คะ 180 องศานะคะ นี่เราก็จะได้เป็นสมการแบบนี้มา ทีนี้ครูต้องการหาค่า x นะคะ แปลว่าเราต้องกำจัดอะไรบ้างคะกำจัดเลข 4 กับเลข 80 นะคะกำจัดตัวที่ไกลก่อนนั่นก็คือ 80 ถ้าใช้วิธีลัดเลยก็คือการย้ายข้างนั่นเองนะคะ จากที่มันเป็นบวกอยู่นะคะ ย้ายไปเป็นอะไรคะ เป็นลบค่ะ บวกจะคู่กับลบนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็น 4x ยกกำลัง2เท่ากับ 100 นะคะ ครูต้องการหา x นะคะ เหลือตัวไหนอีกคะที่ต้องกำจัดเหลือเลข 4 นะคะ ก็ 4 มันคูณอยู่นะคะ เขียนแบบนี้คือการคูณ ย้ายไปก็เป็นหารนะคะ ก็จะได้เป็น 100 หารด้วย 4 ค่ะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2นะคะ เท่ากับ 100 หาร 4 นะคะ หารได้เท่าไหร่เอ่ย แล้วก็ตั้งทดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตั้งทดเลยนะคะ ขอแอบทดไว้ตรงนี้นะคะ4 2 เป็น 8 ลบกันเหลือ 2 ดึง 0 ลงมา 4 5 20 ค่ะ ลบกันเหลือ 0 แปลว่าลบกันก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ แปลว่าหารกันก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 25 นะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องการหา x นะคะจำได้ไหมในเรื่องของรากที่ 2 ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็เรียนมาเยอะแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือยกกำลังสองเนาะ แปลว่าเราต้องทำอันนี้ให้อยู่ในรูปของยกกำลังสองอ่ะ25 นะคะ มันคือ 5 คูณกัน 2 ครั้งนะคะ หรือมันก็คือลบ5นะคะ คูณกัน 2 ครั้งเช่นกัน มันก็ได้ 25 เช่นกันนะคะ ดังนั้น 25 เนี่ย มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของกำลังสองได้ก็คือ 5 ยกกำลังสองหรือนะคะลบ 5 ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ เราก็เขียนเลยนี่ 5 ยกกำลังสอง เท่ากับลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2จะเห็นว่ามันยกกำลัง2เหมือนกันแล้วนี่ทั้งหมดเลยดังนั้น x เราก็สามารถสรุปได้เลยค่ะทุกคนว่า x ของเราเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ5ก็ลบ5นะคะก็เขียนลงไปเลยค่ะ5หรือลบ5นะคะดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบ2ค่าเนาะก็คือค่า x ก็คือ5หรือลบ5นะคะสำหรับข้อที่5เนาะต่อไปนะคะไปดูข้อที่6ได้เลยค่ะ ข้อที่6นะคะนี่เส้นตรงเหมือนเดิมนะคะนี่เส้นตรง PQ นะคะและก็ RS ขนานกันแล้วแล้วก็มีเส้นมาตัดนะคะแล้วก็พิจารณาตรงที่เป็นขนาดของมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้น ตัดนะคะนี่ก็คือนี้กับนี้ จะเห็นว่าอันนี้เรารู้แล้วนั่นก็คือ 7x ลบ40นะ 7x ลบ40เรารู้ละเราก็เขียนไว้ก่อน 7x นะคะลบ40นี่อันแรกนะคะมุมแรกนะคะมุมแรกต่อไปนะคะมุมนี้เรายังไม่รู้แต่เราสามารถหาได้นะคะมุมนี้เราหาได้ยังไงเอ่ยนี่นะคะมุมนี้สีแดงๆนะคะนี่ตรงนี้ ก็คือเราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของมุมตรงมุมตรงขนาดของมุมตรงของเราเนี่ยเป็น180องศาเราก็ตั้งเลยค่ะ180องศาตั้งเลย ต้องการหามุมนี้ตรงนี้เป็น 5x แล้วแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ180ลบออกจาก 5x นะคะ ประมาณนี้นะแปลว่ามุมภายในตรงนี้ก็คือ180ลบ 5x นะคะก็ เราก็บวกเลยค่ะ นี่บวกกับ180ลบ 5x อย่างนี้เลยนะคะทั้ง2มุมนี้รวมกันจะได้เป็น180องศา นะคะนี่คือสมบัติของเส้นขนานทีนี้เราก็มันเป็นการบวกของวงเล็บนี้กับวงเล็บนี้เนาะแปลว่าเครื่องหมายไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ถอดวงเล็บออกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็รวมกันเลยค่ะก็ดูพิจารณาตรงที่มีตัวแปรก่อน 7x ลบกับ 5x ตรงนี้นะคะก็ได้เป็น 2x ค่ะและออกกับ180นะคะการบวกจำนวนที่มันต่างกันนะคะก็ได้เป็น บวกนะคะ140ค่ะเท่ากับ180นั่นเองก็แก้สมการเพื่อที่จะหาค่า x ต่อเลยค่ะทุกคน เนาะแปลว่าเราต้องกำจัดเลข2กับเลข140กำจัดตัวที่มันไกลก่อนนะคะใช้วิธีลัดนั่นก็คือวิธีการย้ายข้างเลยค่ะจากที่เนี้ยจากตรงนี้มันบวก140อยู่นะคะแล้วก็ย้ายมาเป็นลบ140ค่ะก็จะได้เป็น 2x เท่ากับลบกันก็ได้เป็น40ดังนั้นครูต้องการหา x ครูต้องกำจัดเลขอะไรต่อไปอีกคะเลข2ค่ะทุกคน2ซึ่งมันคูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหารค่ะ ก็เป็น40หารด้วย2ดังนั้น x ของเราก็เลยตอบ20นั่นเอง นี่ข้อนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่า 20 นะคะสำหรับค่าของ x ของเราโอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ข้อ 2 ใหญ่ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะต่อไปไปดูข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ